สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ ในวันที่15นะคะเนาะกับฮานอยพิเศษนะคะเนาะ ผลออกนะคะ6 8 4นะคะข้างล่าง33นะคะแอดให้เด่นที่8นะคะวันนี้เข้ากันเต็มๆนะคะเนาะเด่น8นะคะเนาะ นะคะ ส่วน ชุดที่แอดเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะแอดไปเลือก83 85นะคะ มาเข้า84นะคะเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ ในชุดมีนะคะแต่แอด นะคะเนาะ นะคะไม่ได้เลือกแอดไปเลือก72 74 83 85และ86แอดไม่ได้เลือก84ให้เนาะ นะคะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ มาดูฮานอยปกตินะคะ218นะคะข้างล่าง ไม่ใช่ ถูกต้องนะคะ ขออภัยนะคะ218ข้างล่าง54นะคะ แอด มีแต่ไม่เลือกนะคะเนาะ18นะคะส่วน54แอดไม่มีนะคะเนาะส่วนในชุดแอดเด่น2นะคะไปอยู่หลักร้อยเนาะส่วน6ไม่มานะคะเนาะ อย่างที่คิดนะคะเนาะ6ไม่มานะคะ2ไปอยู่หลักร้อยเนาะมาอยู่ที่81นะคะในชุดเนาะ แอดไปเลือก61นะคะ เพราะว่า แอดเลือกชุดรองเนาะก็คือ61เนาะมาออก81ขออภัยนะคะเนาะ นะคะ วันนี้เราพลาดกันไปเนาะ มาเริ่มในวันนี้นะคะวันที่16เนาะเดี๋ยวท้ายคลิปแอดจะ ให้คลิปหวยรัฐบาลนะคะเนาะกับเพื่อนๆนะคะเพื่อเอาไปเสี่ยงโชคกันเนาะ มาเลยนะคะ ชุดแรกนะคะ มาโซน83นะคะ84นะคะ85นะคะ86และ87นะคะโซนต่อมานะคะ32นะคะ33 34นะคะ35 37และ38นะคะ โซนต่อมานะคะ49นะคะ47นะคะ และ46นะคะเนาะ ส่วนต่อมานะคะ67นะคะและ65นะคะ อ่ะ วันนี้เราได้เลขเรียบร้อยนะคะเนาะชุดเด่นนะคะวันนี้ น่าจะมาเลยนะคะอยู่ที่4นะคะ และ8นะคะ เด่น4รอง8นะคะเนาะ8แรกนะคะ ขอเลือกกันอยู่ที่83นะคะ83 85นะคะ นะคะ83 85นะคะแล้วก็49นะคะ47นะคะ และ43นะคะเนาะอันนี้จะไปในชุดนี้นะคะเนาะมาดูฮานอย VIP ปกตินะคะ ฮานอยปกติ ชุดแรกนะคะ17นะคะ16นะคะ18และ19นะคะ โซนต่อมานะคะ96นะคะ97 98และ99นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ82นะคะ54นะคะ55นะคะ และ53นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ46นะคะ13นะคะ36นะคะ37นะคะ และ 76เรามีอย่างนะ อ่ะยังนะคะ อ่ะ76นะคะเนาะ เด่นๆนะคะวันนี้ เด่น1นะคะ ลอง3นะคะเนาะ เด่น1ลอง3 1แรกนะคะ17นะคะ18 16นะคะส่วนรอง3ก็จะมีอยู่ที่31 36 37และ76นะคะ ท่านใดชอบนะ แล้วก็53นะคะ เนาะ แอดขอเลือกอยู่ที่17นะคะ19นะคะ53นะคะ73นะคะ เนาะ1 2 3 1 2 3 4อีกชุดหนึ่งนะคะอยู่ที่76นะคะ อันนี้เป็นของปกตินะคะเนาะมาดู VIP กันบ้างนะคะเนาะ นะคะ VIP ชุดแรกนะคะ10 11 12นะคะ13นะคะ16และ18นะคะเนาะ ส่วนต่อมานะคะ82นะคะ83 84 85 86นะคะ ส่วนต่อมานะคะ อ่ะแอดลืมไป สิ้นที่19นะคะ ส่วนต่อมานะคะ63นะคะ49นะคะ47นะคะ62นะคะ66นะคะ ส่วนต่อมานะคะ32นะคะ อ่ะ ชุดนี้ครบนะคะเนาะ เด่นๆนะคะ เด่นอยู่ที่1นะคะลอง8นะคะ เด่น1 1แรกนะคะ10 12นะคะ แล้วก็19นะคะ และก็83นะคะ85และ82นะคะ และ49อ่ะ ชุดเด่นนะคะ จะมีอยู่ที่12นะคะ85 83 82 49นะคะเนาะ วันนี้ชุดนะคะเนาะ ที่คัดให้มาดูหวยรัฐบาลนิดนึงนะคะเนาะ ในวันที่16 64นะคะเนาะ เลขวันนี้นะคะ และจับคู่ให้เลยนะคะเนาะ ชุดแรกนะคะ จะอยู่ที่ เด่น9นะคะเนาะในโซนนี้ จะติด นะคะหลัก10คือ9นะคะจะอยู่ที่91นะคะ92นะคะ และ94นะคะเนาะ จะเป็นของรัฐบาลนะคะวันนี้แอดฝาก3ตัวนะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ นะคะอันนี้จะเป็นโซนนะคะเนาะ ที่แอดจะฝากเพื่อนๆนะคะ ท่านใดชอบหลักนะก็คือหลัก9นะคะ91 92และ94นะคะเนาะ วันนี้ ฝากคลิปใต้คลิปเนาะกับหวยรัฐบาลนะคะในวันที่16เนาะ แอดลาคลิปนี้ไปนะคะเพื่อจะได้ไปรับชมกันแล้วนะคะเนาะ ได้ไป นะคะพิจารณาเนาะลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ